กูหลับไปเมื่อกี้เหรอ ปวดหัวมากเลยเมื่อกี้ เฮ้ยประตูนี่เหรอ อาจจะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย เบคอนซุป โห น่าจะอร่อยเปิด แล้วก็แดก โอ้มันน้ำหมึกเนี่ยแหละทำให้ฉันเดิน ช้า เฮ้ย ใครวะ ให้ไปดูก่อน เอ้ย หายไปไหนแล้วสวัสดี แกอีกแล้วเหรอทุบแม่งเลย เอ้ย อาจจะ ฉันมีพลังวิเศษโอ้โหไปละ กดปุ่มกดปุ๊บ เลยโจแล้วก็กินซุป แล้วก็กดปุ่ม แล้วก็เปิดคันโยกแล้วจะเหนือทำไมนี่ คันโยก เฮ้ย จะใครกัน เสียงเฮียอะไรวะเสียงเฮียอะไรวะ กดอีกทีดิ กูว่าต้องเป็นไอ้น้ำมึงแน่นอน กินซุป โอ้ ว้าวเยี่ยมแตกสอง ทุบแม่ง เยี่ยม แตกสาม โอ้แต่กุญแจจะถึงขยะอย่างนั้นหรือ เปิดประตูเปิดได้สักที โอ้ได้เวลากินซุป ยำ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  อะไรเนี่ย วันที่ 1/1 ปี 1987โอ้โหนี่กูอยู่ปี 2020 แล้ว โอ้โหเนี่ยต้องเปิดหนังเนาะว่าไงเพื่อน มึงอย่ามาพูดกับกูกูจะฟันมึงหายไปไหนแล้ววะ กูเป็น Enderman มันต้องโดนกำจัดโอ้ยไปเปิด ข้าคือ Enderman สองคน เฮ้ยมันมีสองคนแล้วเหรอ มีสองตัวสิเฮ้ย โอ้ย สวัสดี เฮ้ย ไอ้บ้า 2,000 ปีต่อมา วิชาแยกล่าง อีกแล้วเหรอตุ๊บค่ะ โอ้ย เปิดวาว อะไรวะวัด ไม่ ไอ้โง่ ใครวะ โอ้โหเพียบเลย โดนลุมไปแล้ว เปิด เออ เหี้ยอะไรวะ เออ เออ
Rest your head. It's time for bed.
กูอยู่ไหนวะ ใครช่วยกูด้วย
There we go now, nice and tight. We wouldn't want our sheep roaming away now, would we? No, we wouldn't.
พูดอะไรของมึงอะ เอ๊ะ
Listen, I can hear him crawling above, crawling. Let us begin.
ไปไหนของมันวะ เสียงเหี้ยอะไรวะกูได้เวลาออกแล้วเดี๋ยว ได้ขวานมันแล้วอาจจะ เนี่ย จะฆ่าแกไอ้ตาย เออ มีไหมกันอยู่เหรอ ไม่นะขวานพัง เนี่ย จะฆ่าแก มันหายไปไหนอีกแล้ววะ เกือบไม่รอดแล้วไง ตุ๊กตาตุ๊กตานั่งโง่ กระป๋องอะไรมาจากไหนเปิดตัว เปิดตัวซะ สวัสดี ไม่